สวัสดีค่ะ พบกับ reecoffee channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมา มาทำอะไรอะลูก เราจะมาเล่นกับคอฟฟี่นะคะ เพราะคอฟฟี่เขาไม่นอนเลยนะคะ เรามาดูความยากของคอฟฟี่ว่าแม่ลีจะเอาอยู่หรือเปล่าไปเลย ไม่ร้องครับอะตะติงเนยติงตะอะติงเนยอะตะอะติงเนยติงตะอะติงเนย อันแน่ชอบแม่ร้องเพลงเพราะ <laughs> เพราะอะไรถึงร้องนะคะ <laughs> เนยตะติงเนยติงตะติงเนยอะตะติงเนยติงตะติงเนย เห็นไหมคะว่าคุณแม่ร้องเพลงเพราะที่สุดเลย ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีอู้มีตาหางยาว แม่ ครับ แม่คำแรกที่ลูกเรียกเราแม่ ดีใจที่สุดเลย จะกินนมเหรอครับ ใช่ไหมครับ อ่ะ แม่เปิดให้ มัมมัม อ่ะ กินอิ่มแล้วเหรอครับ เขาไม่ได้กินเลยเขาแค่ เขาแค่กัด แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะแอบดูเราว่าเราทำอะไรเขาคงงง ว่าแล้วเชียว วันนี้ก็จะชิวๆนะคะ อ่า มาดามลีนะจ๊ะ อยู่กับลูกชายสองคนนะคะ มาดามตกงานนะคะ เขาไล่ออก อ่ะ เปล่า ไม่ใช่แล้ว มีน้องนะคะ มาดามเลยขอพักงานกับเจ้านายไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า เราจะทั้งเลี้ยงลูกและทำงานไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้กับลูกเราเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เล่นหรือว่าที่อะไรก็แล้วแต่บาบานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นอ่า อะไรนะคะ โรคระบาดโควิดนะคะ เรามันน่ากลัวมาก มาดามเลยขอพักกับ เจ้านายนะคะ ขอพักลางานนะจ๊ะ ไม่ทำแล้ว จะเลี้ยงลูกแล้วเนี่ย อันเน่ รักมีไหมอ่ะ รักมีหอมแก้มนี่ เขาหอมแม่นะดูดิ <laughs> ก็ไม่ได้หอมแล้วค่ะกินแอะกินแม่ไม่ได้ลูกดูดิน้ำลาย น้ำลายเต็มเลย ไม่กินหน้าแม่สกปรกโอ้โหโอ้โหโอ้โหรักกันอือโอ้โห อันแน่อันแน่เอ๊ะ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  รักแม่ไหมอ่ะลูกว้า แม่รักลูกที่สุดเลยนะคะคลิปนี้นะคะฝากถึงคอฟฟี่นะคะ ตอนนี้คอฟฟี่เขาได้หกเดือนวันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหมคะลบสี่หกเดือนกับสิบห้าวันนะคะ <laughs> โอ้โห ลูก แสบหูเลยเมื่อกี้เนี่ย ดูมีโป๊แล้วเนี่ยมาดึงเสื้อทำไม โอเคค่ะอ๋อ อะไร อ๋อ คอฟฟี่บอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ <laughs> ให้กับแม่ลีแล้วก็คอฟฟี่ด้วยนะคะ ฝาก เอาครับครับโอเคโอเค ฝากถึง คลิปนี้นะคะไว้ให้คอฟฟี่ดูตอนโตนะคะ คอฟฟี่ โอเคโอเค ครับครับเอาง่วงแม่รู้แม่รู้โอเคโอเค คลิปนี้ฝากถึงคอฟฟี่ตอนโตนะคะดูไว้นะลูกแม่รักลูกที่สุดในโลกเลยคอฟฟี่บ๊ายบายคอฟฟี่ง่วงแล้วครับ